สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เปี๊ยก ลำเพลิน Official ตอนนี้ก็ตื่นจาก
ทรมานเกศา
บรรทมแล้วครับผม เวลาประมาณกำลังจะห้าโมงแลง
แป๊บเดียว
อ่า งานห่างจากบ้านหอมแบมประมาณยี่สิบกิโลนะครับ บ้านบก ตำบลโพนข่า อำเภอ
ก็ออกหนองโน่ไป
เมือง จังหวัดศรีสะเกษ
ออกหนองโน่ไปแล้วก็ตรงตรงไปแล้วก็ไป ออกวัดทั้งที่ออกซ้ายไปพุ่นแล้ว
ตอนนี้สาลินี
ไปตามแอป
กำลังซอยผมให้ยาย
จอยยาย เพื่อความชัวร์
ที่สิไปช่วยหยังอันโตออกเส้นนั้นหนองโน่หนองโน่แม่นบ่โตก็ตรงดิ่งเสร็จแม่นบ่ไปเจออันโรงเรียนอันวัดจิงอี้โตก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วออกเส้นใหญ่ คูขันไปเลย พุ่นแล้วก็ออกอันอสพุ่นน่ะ ที่แยกอส ง่ายดีบ่ต้องติดรถติด มันจะติดไฟแดงอยู่แค่สองสองรอบแค่นั้นเอง
ทรงอิหยังนี่
ทรงตามใจฉัน
ตามใจสาม อย่ามาถามหาทรง
เอาเอาลางเอาลางเออเอาลางตรงนั้นน่ะ นั่นล่ะ
ผมก็เคยตัดให้ยายคือกัน แต่ว่าบ่เป็นเลย
เออ บ่แม่นยายหัวโปกบ่
เลาบอกว่าจักทรงอิหยังนี่ล่ะ ตัดผมผู้หญิงเนาะ ตัดให้ผู้เฒ่าเนาะ บ่รู้จักแหล้ว ถ้าตัดให้
ช่วงกระไอ้ฟันกระต่ายแทะ
ถ้าตัดให้ผู้ชายก็พอสิรู้จักทรงอยู่ อันนี้จักเขาเอิ้นว่าทรงหยังผมก็บ่รู้คือกัน
คนไทย
บ่ได้รู้ทรงดอก
ทรงไทย
อืม
ชมสวนดีกว่า ชมสวนดีกว่า
ใหญ่แล้วบ่
นี่คือสวนอยู่หน้าบ้านนะครับ
ไปแกงสิป่า เอาไปผัดกับบักบวบเรียน
ยูทูบเบอร์ช่องหลัก คอนเทนต์หลักล้านยอดวิวหลักร้อย โอ้ มีแต่บักพริกตัวนี้ บักแข้ง ไสคือว่ามีย่านาง
สองคนกับหนึ่งพระ
มีย่านางอยู่บ่
แบมแฮซาลอนแบมแฮไม่แคร์สื่อ
พี่ พี่โนดเพิ่นบอกว่า
แล้วเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังก็ว่า
เก็บ เลาสิเอาไปแกงอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ
ไปเก็บเอาติล่ะ
ก็ง่างผุนเราหัวผมไม่รู้หลายหลายไปป่วย
อีหยัง
ครับ ย่านาง ย่านาง
ยานางบ่ไปเก็บเอาติละลูกไป
แม่น
เออมามาหมูมาปลา
เอาถุงไป
ปลาเอาถุงมาปลาก็ง่าง
เก็บ เก็บย่านางให้แหน่ บ่แม่นเลาสิไปแกงหน่อไม้บ่ <coughs>
พ่อมีเห็นนะ สิไปปาดจะนั่ง
เราก็
เอามีน้อยๆคุณมีน้อย
เอาเอามือเด็ดเอาบ่ได้บ่
เพื่อจะนั่งหน่อย
เกี่ยงปักเล็กอยู่
บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังครับ เพิ่นฝากว่า
ไปแล้วอันอ่อนมัน
เพิ่นว่า เก็บย่านางมาให้แหน่เด้อว่าซั้น
อืมเกี่ยงกับปักเล็กเป็นใหม่ใช่ไหม นั่นนั่น นั่น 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 ถ้าทาซื้อได้หน่อยๆนี่
อืม
แต่ได้ใบเรา นับก็เลย เพียง
ใหญ่เดะนี่ตัวนี้ครับ
อืม
หูก็บักใหญ่เลย
อย่างงัวสองปีได้ผูสักสองตัว
หู ขา ใหญ่ แม่ใหญ่พ่อใหญ่
ตาเพิ่งเอาออกไปแล้วแม่นบ่ มันหลายตัวเกี่ยวหญ้าบ่ไหวเนาะ
มันดื้อ ตัวแม่อยู่หม้องใดแล่นไปหมด
อืม นั่นน้ำงัวแม่
อืมบาดนี้ว่าสิได้ตัวแม่ได้กันเลยมาได้บักคูอยู่คือเก่า บักขี้ดื้อ
เอาเอาตัวผู้ไปก็ได้ตัวผู้อีกคือเก่าเออเป็นตาหักคักอ้วน
อืม
ป่องขา ขามันใหญ่นั่นกระดูกใหญ่
เออ
มันกำลังได้เดือนหนึ่งพอดี
แม่มันนะแม่ครับตัวใหญ่
เดือนหนึ่งก็จะมีสองมื้อสองมื้อหรือสามมื้อ
เนี่ย ตัวใหญ่ค่ะน้องสาวเนาะ บ้าน
ฮ้วยฮ้วยคือเก็บไปหลายแท้
มันเสียไปเฮ็ดหยังล่ะ
บ่รู้ เอาไปเฮ็ดกินพอละมั้งส่ำนี้ เลาน่าสิไปเฮ็ดกินนั่นล่ะ
เอาพอดีแล้วลูกจะไปหลายหลาย พวกสิบ่แม่นเอาไปเฮ็ดเบิดวงดอกที่สิไปเฮ็ดกินแต่ เขาที่
เอาไปเฮ็ดกินแต่เลานั่นล่ะ
ว่าละเอาถุงมาใส่ เขาบอกหรือเขาบอกอีดอกพี่โนดก็ได้
ฮะ เอ้า เลาเว้าทรงจริงจังอยู่เดะล่ะ ผมก็บ่รู้คือกันเลาว่า ฝากเก็บย่านางมาแหน่เลาว่า
เขาบอกหรือบอกอีหลี
เย็น เขาบอกเขามีคนเอาไปขาย
ผมเป็นคนจริงจังไง ผมก็เลย
เออ
อันนี้
คนมีจังคนเออเหลือ อีหลาไปเก็บบักแข้งให้แม่เนี่ยไปกินกับแก้วบ้องเฮามื้อแลง
เออ
เห็นบักแข้งยายบักหลายเลย
มันมีน้อยๆมีคือปลาใส่ถุง
เอาเอ้ยเอามีกระต่ายปลาจะไว้ เอามีกระต่ายปลาในลูกให้หลานแดง มีอันน้อยก็ได้เอาใส่ถุง
น่ะน่ะก็นอนเส้นไง
อันหมูอันบ่มีผู้กินดอกมันบ่มีแขว
หมดแดงไข่มันมักอยู่น้ำต้นบัก
กำลังเก็บ
เขือ
มะแขงนะครับ
โอ้มาเขือมาค่ะ นั่นเด้หมดหนูเอ้ยห้างหมดบักไงลูกข้างขางข้างขวาเนี่ย
เนี่ยภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยัง
ห้างหมดแดงส้มห้างหมดแดงส้มเนี่ย
แม่
ฮะ
ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยัง
บักเขือพ่วงเลยเนาะ
บักแข้ง บักเสือเสือพ่วงภาษาไทย
บ้านเฮาก็เอิ้นบักแข้งอะเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นบักแข้ง
เออ
โอ้ กล้องก็ได้บ่โฟกัสโฟกัส
แม่เดี๋ยวให้หนูทำใจก่อน หนูทำใจก่อน
เออกลับตัวเพิ่นบ่มีคนเห็นห้างมันแม่ยังบ่เห็นยางมาที่แรก อ่าห่างๆมัน บ่ต้องเอาหลายทำได้กินกับเจียว ที่หาพ่วง
ผัก
ข้างหลังเด้อข้างหลังเด้อข้างหมดเลย
กะหล่ำ
เดี๋ยวหมดขึ้นรถพี่แบงค์เด้
ผักกะหล่ำนี่ มันจักเดือนรึเขากินได้
กะหล่ำปีเห็นบ่ อื้อสีเขียวงามแท้กะหล่ำปียาย
กะหล่ำปลี
คิดฮอดยายเฮาบ่ยายก็มัก
สั่วสิได้กินเดะนี่
อืม
แม่มันมันหน่อยนะนี่
น้อยแล้วเนาะหัวใหญ่มันสมกับตานี่ตัวมันเต็มหัว
แม่ขนมปลูกอยู่สวนน่ะนะ
อืม แน่
หัวละสามร้อยก็มี
ดาราสาวเขากล้องเหรอ
นี่แม่เบิ่งติล่ะ
ปลูกอยู่สวนหัวละสามร้อยก็มีนั่นแหละ
หมา
อืม
บ่สมเจ้าของคัก บ่พี หมาบ่พีคือเจ้าของ <laughs>
มาผสมเจ้าของ
เพราะว่าให้มาค่อยคัก
เขาว่าให้หมาให้ว่าให้คนฟังดีๆ
เจ้าของอุดมสมบูรณ์มากเลย
เออ
อย่าให้ข่อยได้จอยเด้อว่าติบอม
ให้กำลังใจเรากันนะจ้าเป็นใจ
อย่าให้ข่อยได้จอยเด้อว่าติ
ไว้สนิทกันแล้วกันค่ะ
นะคะ
อย่าหลายเด้อลูกอย่าหลายเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิจอย
พอแล้วมันกินบ่เบิดแล้ว
จอยให้เบิ่งว่าติ
บ่มีไผกินกะละดอก
กินกับแก้วบ้องเฮา
บ่เป็นเลย กับน้ำพริกกะปิเนาะแซ่บ
เอาละครับผม สมควรแก่กาลเวลา ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นซับแล้วครับผม ค่อยๆตอดไปมือละ คนสองคนนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ